ออกมาจากหุ่นไปเก็บมาจากหันพี่น้อง
ที่อันนั้นอันนั้นซ้ำเนี่ย แล้วก็ได้หน่อยเถอะ
เอาบ่
ตัวเขียว
แต่นางมันเป็นคนเกลียดแล้วผู้เกลียดเลยนะ
โอ้ยกูแบบเอาไปขายเลย
ไปเก็บว่ายวนบ่ทันได้แห้งคักพี่น้องบ่ทันได้แห้งคักเดี๋ยวซิมึง
แล้วขวดมันใหญ่บ่
มีใครจะกินด้วย
กันเด้อ
แกแล้วกูไปหาขายแล้วเนาะ
ไหม
บ่แล้วขวดมันใหญ่บ่มันคือจัง
กินได้ไหม
อืมแซ่บอยู่
กินข้าวเรียกินของหวาน
แต่เมื่อกี้มันกวาดโคกเนาะมันกวาดน้อย
ทางก้น
แซ่บแซ่บ
แต่มันขวดมันมีแต่ขวดยังไง
แซ่บแซ่บ
หวานอยู่
แซ่บหยังแซ่บแซ่บ
หวานหวานหวานคุณคุณกำลังเฮ็ดอยู่คุณพี่น้องคุณกำลังเฮ็ดอยู่คุณ
มาสั่งเอามา
กินบ่ลงสิ เป๊ะๆดีนะ
เออ เบ๊เป้
ไม่เอาอีกเอาสุกออกใส่
แซ่บแซ่บ
โอ้คุณเรียนกอง
มองแผ่น
เอออันนี้ก็หมอซ้ำนี่
นี่ค่ะแล้วก็กินมองแผ่นต่อ
เป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวมาปอกมาปอกเป็นมูกันเอ้ยเป็นมูกัน
ได้มันกินแต่ค่ะมันเป็นน้อยเหรอ
เจ้าก็ปอกเจ้าเลย
เป็นอย่าง
บ่อึดแนวเฮ็ด
นะกัน
ขอกูได้กูเฮ็ดหลายหม้อแล้วมั้งนี่
กินใส่ดินั่นเดี๋ยวเขาตากแดดกันกับมันแห้งแล้วเขาก็ไปเทใส่น้ำ
กูยังมีไหมเลยมิแต่มันสิแบ่งกูตัวบัดนี้
อืม แล้วก็พ่อเอาไปนอน
เฮ็ดแบบมันกันเอิ้น
โอ้ย เกิดเป็นนอเต็มเห็นหน้าเฮาหนึ่งไปไก่นี่ไม่ตกเห็นไม่ตก
กูออกเงา
แซ่บแซ่บ
ว่าจะคือว่ามาเทใส่หน้าคือ
ปากนั่น
กูบ่แหละสิมาเฮ็ด
ประเทศไปทั้งพ้นมาสั่น
เพียง
ไปเทศทั้งพ้นนี่อย่างไงมันเป็นต้นอีกแล้วทะลุจะหนีก็กระไรแล้วเนอะ
เอาดึงไป
แต่ว่าแค่นี้กินประมาณวันแห่จำนี่แหละ
อันนี้แห้งเลยได้ไหม
กินข้าวเดียวก็เบิด
อันนี้แห้งแล้ว
อันนี้มันมาเก็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
มาเก็บแล้ว ไม่มีเวลาเก็บ
บ่เหลืออย่างที่จะขั้น
มีไงหนึงก็เฮ็ดตั้งแต่
เอาซ่อนอีกว่า
เอาซ่อนมาแน่
บักม่วงอยู่เมื่อเช้านึง
เฮ้ยเจอเจ้าหน้านั่งแล้วก็นั่งเลยอ้าว
แล้วพากันไปนั่งเฮ็ดอยู่หันค่ะ
บอก
ว่านั่น
เปียกเปียก
มันอยู่หัน
เปียกมันอยู่หัน
บอกมันอยู่หัน มันจะมาได้หิว
ว่านั่นก็เฮ็ด
เราก็เรื่องเฮ็ดบักม่วงแผ่นพี่น้อง
เฮ็ดบักม่วงอยู่เมื่อมื้อ
ส่วนเลยเขาเรื่องเฮ็ดมะม่วงแผ่นหรือว่ามะม่วงกวน
หมอที่สี่นั่นเองบุญเคยดีมือนี่
บ่ โอ้
คันได้เฮ็ดเฮ็ดยังสิมัดมือ
มึงจะมึงเหรอสิยับไปหามัน
ดีเนาะ
ข้าวร้อนออกข้าวร้อนออก
แซ่บอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่เด้ผู้ใดอยากก็ทักมาเด้อ
ท่านบ่อีแม่
ฮะ
เฮ็ดท่านบ่
เอ้ยก็ว่าของซั่นล่ะกูบ่ทันเขา
อย่าลืมมา
แล้วเฮ็ด
แซ่บอยู่
อย่าลืมมา
แล้วเฮ็ด แล้วปอกเปลือกว่าท่านอย่ามาเยเทียได้นั่น
ฮะ
หน้ากูปอกเปียกกูบ่ทันมันจะได้บ่มันจะได้เปียก
นี่แหละว่าเฮ็ดออกสิแล้วอีนี่มิ่งขวัญมันก็มาปั่นให้
อืม
ข่อยบ่ได้ปั่นได้มิ่งขวัญมันคนปั่นข่อยก็เป็นคนกวน
ก็เลี้ยงอันบักม่วงแผ่น
ก็เหลเพียกันกันน่ะ
คุณวันนึงกำลังปอกเปียก
ไหนกูบ่หนีมึงอะไรเดี๋ยว
มันกำลังกวน วันหนึ่งเป็นแล้วก็มากินมัน
วันหนึ่งกินดิ
วันหนึ่งกิน
วันหนึ่งเฮ็ดวันหนึ่งกิน
วันหนึ่งเฮ็ดวันหนึ่งกิน
เก็บใส่ฮะ
ว่าให้ว่าให้กันหมอนี่แล้วสั่นไอ้นางเราบ่ยอมแล้วว่าเราเป็นคนปอก
ยังไหม
อมไว้
ไอ้นางเป็นคนปอกแล้วเราบ่ยอม
อย่ากัน
อมไว้
ไป
ข่อยเอาครูมาตั้งมื้อเช้าของพันนี่ได้จักหมออยู่
ว่าเลี้ยงบักม่วงแผ่นเนาะพี่น้องหัวขวนกัน
อีไรแม่เสียครูมาใส่
บ่สิให้มันไหมนี่อันนั้นบ่ให้อันนั้นบ่ให้
แล้วแต่เออ
เพราะว่าข่อยสิมาเอาบักม่วงได้นี่คันซั่นก็บ่ได้เข้ามาได้มื้อ อันนั้นก็เฮ็ดให้อีไรไปตากกันตัว เพราะว่ามันได้ปอกแล้วอีนั่นกันมันได้ลงมือเอาได้แม่
ที่จากการจากการในได้เห็นหรอวะ
กำลังปอกเปลือก
มาฮอดก็สิมาทุบมือเปิดเอาเมียโลด
เดี๋ยวมือมันสิบ่มาติ
กำลังปอกเปลือกบักม่วง
มื้ออื่นมันก็บ่มามาก็มาเฮ็ดเอา
มา มา มาคือเก่าเหรอไม่ได้เฮ็ด
คุณตากอยู่คุณจ่าแม่นเบิดพี่น้อง
ไม่น่าได้อีก
มีเดียวได้มาคือเก่าไหมอีกันไหมมึงมักได้ไหม
แม่
แม
มักได้เด้
่นคันใครเฮ็ดได้ก็มาเฮ็ดอ้าวกูไปเก็บมันก็ไปเก็บให้แต่ตี
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เออเออไปเก็บมา
สี่พุ่น